กันเนาะเดี๋ยวลำด้วยมาเลาะเก็บเบียร์ก็คือที่ใส่ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับครับมื้อนี้ก็มีโอกาสดีนะครับทางช่องเชียงยาพาเลาะครับมีโอกาสสิได้ไป เอา ขอแก้บนมาแก้บนกับปู่แปดสองนะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขก็สิได้เข้าไปเบิ่งนำกันนะครับ ครับตอนนี้กำลังเตรียมตัวนะครับเนาะ สำหรับ ช่อง เบิกทรัพย์นาคี โอปอและหลายๆช่องนะครับเนาะ ครับ สำหรับผู้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ แนวทางตัวดีๆจาก ช่องเชียงยาพาเลาะครับ เป็นแนวทางงามๆครับ ให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทางช่องเชียงยาพาเลาะนะครับเนาะ ครับ ครับ ไปย่างไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อครับเด้อ ไปแก้บนนำกันครับ ไปครับมันก็มืดครับตอนนี้ มืดหลาย จะไปทางไหนต้องมาเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกช่องเนาะค่ะเนาะ เมื่อนี้กาเรื่อง
ส่องเบิกทรัพย์นาคีเลยครับ มานำกันหลายคนนะครับมื้อนี้
บ่มาหลายบ่ได้
เออย่าน
มันเป็นตาย้านแหม
โอ้ย่านติ <laughs> เอาหลายๆ
มามาแก้บนรอบนั้นเกือบมันได้แล่นเนาะ
อื
บ่
เฮ้ย
ม ปู่เพิ่นให้จักงวดแล้ว
เอาจักงวดแล้ว เบิกทรัพย์จักงวดแล้วเข้าสองงวดแล้วเด้เนาะ
ถึง
สาม
สามงวด
ถึง
สามนะแตกสี่ตัวตรงนะครับ
อ๋อ
ถ้าลาว
ลาว
โอ้แตก
ลาวน่ะ
ทั้ง
อ๋อ
สี่ตัว
ลาวทั้งรัฐบาลแมน
ทั้งลาวทั้งรัฐบาลลาวน่ะอืม
บ่ เพราะว่าก็เพิ่งมีโอกาสมาเอานำเนาะนี่จะเป็นงวดแรกก็ขอให้มันมานเด้องวดนี้ปู่
อืม
เป็นรัฐบาลเนาะงวดนี้
เฮ็ดปากเด้อบาดนี้อันปู่เพิ่นว่าเงียบเงียบกัน
จ้า
ปู่เพิ่นสิมา เพิ่นสิได้เชิญปู่มา เห็นแล้วบ่เลขลาว
เห็นแล้ว
ดับไฟจักหน่อยแหน่โอปอ ดับไฟจักหน่อยแหน่ ไฟเพิ่นอยากให้มืดดับแฟลชจักหน่อยดับแฟลชจักหน่อย อืมเพิ่นสิมาแบบเงียบเงียบเด้อมื้อนี้เด้อค่ะ
หมู่เพิ่นขอเงียบเงียบเด้อค่ะ
อืม เงียบเงียบมืดมืดว่าซั่น
อืมเพิ่นบ่ค่อยเงียบ
ดับไฟกันนะค่ะ
เอ้า ดับไฟเด้อครับเด้อบาดนี้เด้อ
เอามืดมืด
ปู่เพิ่นสิมาแล้วครับ
อืมเพิ่นขอมืดมืด สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อมื้อนี้ลูกหลานบ่ได้มาคมมาง่า บ่ได้มาเบ่งมาเก่งเด้อปู่เอ้ยปู่แปดศอกภูมิสถานที่แห่งนี้ ถ้าเปิดทางให้ปู่แปดศอกเพิ่นเขามานำเด้อมื้อนี้ได้ นำหัวหมูมาถวาย ท่านผู้เฝ้ารักษาแล้วก็ผู้ให้โชคให้ลาภบ่ว่าสิเป็นปู่แปดศอก มื้อนี้ มีเหล้า หัวหมูสองหัว มีน้ำเปล่าน้ำแดง ยาสูบ เป็นจังใดปู่พอใจพอ เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้ลาภทั้งปู่ สู่ปู่สู่คนนั่นละได้ทั้งสู่องค์นั่นละ เพิ่นก็เลยนำหัวหมู มาเลี้ยงมาถวาย มาเด้อบาดนี้มารับเอา ลูกหลานบ่ได้มาคมมาง่าดอกบ่ต้องย้าน คือมาผู้เดียวเนาะมื้อนี้
โอ้
พอสิมาเอาไปแจกหมู่ติ สาธุเด้อสาธุสาธุนิมนต์มานิมนต์มา องค์กุรุกุรุกุตุปุพระภูมิเจ้าที่ วันนี้เวลานี้เลิกดียามดีสีไปเลี้ยงพระภูมิเจ้าที่ จงมารับเอา เครื่องสังเวยณบัดนี้ โอมกุรุกุรุกุตุปุปุรุกยตมะมิติมาหากุตุปุกุรุกุรุกุตุปุพระเจ้าที่บุตรกยตมะกยปูแปดศอกผู้ภูมิเจ้าที่ณสถานที่แห่งนี้จงมารับเอาเครื่องสังเวยหากรับแล้วก็ขอให้ท่านจงเป็นสุขเป็นสุขหากรับแล้วก็ส่งผลส่งบุญให้เขา หากรับแล้วก็ประทานพร ให้ รัฐบาลงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งเลขล่างห้าสี่ บนให้ออกศูนย์เจ็ดแปด ขอให้ปู่ประทานพรเด้อคันได้อีกสิมาเลี้ยงอีก ปู่ว่าสิเน้นให้ตัวใดสิเน้นให้ตัวใด เลขที่ลูกให้เขาไปมันสิตรงกับปู่บ่ ปู่สิให้ตัวใดก็เขียนมาในเลขธูป คันตัวใดมันบ่ออก ก็ให้ลบออกเด้อให้เหลือแต่ตัวที่มันออก ถ้าบ่มีตัวออกก็อย่าให้ธูปมีตัวเลขเด้อปู่ มันสิเสียเงินซื้อเด้ อืม สาธุ จะขออัญเชิญ
มาแย่งแท้
เป็นไง
เอามาแห้ง
โอ้ย
โอ้
มาแนวนี้ก็
เจ๊ดำจะเป็นอะไร
แม่นหยังล่ะแล้วนี่
มาแนวนี้ก็แย่อยู่เด้อ
<laughs> โอ้ยก็ละตื่นหมดเว้ย <laughs> โอ้ย
มาแห้งมาแห้ง
เพิ่นยางเพิ่นยางอันไปทางพูนเพิ่นมาไปทาง
เออ
โอ้
นี้ยางไปมาเอาหัวนี่ อีกคนนึง
เออ
อืม
มานั่งอยู่หมองนี่มายืนเอาหัวนี่
อ๋อ
เออสมพ่อมาแย่งแล้วเนาะ
โอ้โอ้ มาเด้อปู่เด้อบาดนี้
นะ
อัน
พ่อปู่มาเด้อมาโปรดมาผายลูกหลานเด้อบาดนี้เด้อ
เบิกทรัพย์ เบิกทรัพย์บอกว่า
ครับโอ้ยเจ๊ดำก็
ให้เลขที่เบิกทรัพย์ปล่อยไปนะให้มันแตก คันมันสิแตกตัวใดให้ปู่ย้ำตัวนั้นแม่นบ่
จ้า
ปู่ก็ย้ำมาแล้วเด้นี่เป็นเลข
ย่ำแล้วแม่นบ่ค่ะ
แม่นเพราะว่าเบิกทรัพย์คิดอยู่ คิดอยู่ ว่าสิปล่อยวินาทีสุดท้ายแต่ปูละใหายก่อน เป็นเลขเดียวกันที่เบิกทรัพย์ปล่อยนะคะ
อืม
วันนี้จะฟันไปเลย
เอาเอาเหล้าลงก่อนเนี่ย
เอาเอาเอาเหล็กล่า
เอฟซีเพิ่นสิสับสนเออ
อันนี้เรา เอฟ ซี นะครับผม
เดี๋ยวเราวันนี้นะคะ
เออเอาล่าออกก่อนก็ได้คนสิลง
บาทนี้เปิดแฟลชได้
เปิดเปิดไฟได้ไหม
เปิดได้
โอ้ยผมตกใจกับเจ๊ดำ
เพิ่นมาเอาแล้ว
อุ้
เจ้าเอฟไปตัว
เออเอา
ย
ที่
โอ้ยละตื่นหมดเว้ย
โอ้ย
มาแห้งหายอยู่
ตายตายตาย
เมื่อนี้ปูมาเอามาสอง มื้อนี้มาสอง
ปูมาสองสองคน สององค์สองคน
อืม
อืมอันนี้เป็นเหล้า
มาสองปู
อันนี้เป็นเหล้ามานี่เนาะ
อันนี้เป็นลาว
ล่าวมือนี้ค่ะ
จ้า
จ้าเอาบัตรที่เนี่ยกะสิ
เจ็ดหนึ่งแปดนะฮะเจ็ดหนึ่งแปดนะครับผม
นี่เป็นลาวลาวคืนนี้แหละ
ลาวคืนนี้
เอฟซีเขาบนไข่ไว้
อืมค่ะ
จ้า
แต่ว่า
ท่านบอค่ะ พี่น้องท่านบอ
เบิกทรัพย์ว่าได้มาเอาลาวเมื่อนี้ตั้งใจสีมาให้ปูย้ำรัฐบาลไทย
อ๋อ
แต่ปูกะสาธุปูเอ้ย เลขตัวนี้เบิกทรัพย์อักซื้อผู้เดียวแบบบ่บอกไผ
อืม
อืมซื้อไว้แล้ว
ว่าจะปล่อยวินาทีสุดท้าย
โอ
เบิก้ปูปูเพิ่นให้ตรงกับที่เบิกทรัพย์ให้ค่ะ
อืมตัวเดียวกัน
ฮะตรง
ตัว
เลยบ่ค่ะ
กันเลยเหรอครับ
ใดล่ะ
ตัวเดียวกันนะคะ
โอ้
อืมตัวใดบาทที่หนึ่ง
โอ้
เมื่อกี้เบิกทรัพย์อธิษฐานว่าปูขันเลขเบิกทรัพย์ปล่อยไปมันถือแล้วให้ปูเขียนตัวเก่า ขันเบิกทรัพย์ปล่อยไปมันบ่คือก็ให้ปูเขียนตัวใหม่ขันตัวใดมันบ่ออกให้ลบออกให้ได้เลขถูก ปูมันลบออกเรียบร้อย
ค่ะ
เลขเลขถูกบ่มีเลย
ค่ะ มีแค่สองตัวแล้วก็
โอ้ อืม
ให้ถือว่า เอฟ ซี โชคดีเนาะ
โอ้ย โอ้ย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 ค่ะตรงกันเลืยค่ะ
อ ม
ตัวเดียวเลยนะ
ตัว
ตัว
ครับผม
เดียวค่ะ
เดียวครับตัวเดียว มาตัวเดียว
ปูปูฟันให้แล้วนะคะ
ห้าห้านะครับ
ฮ่าฮ่าบ่ไปเห็นชัดจังเนี่ย
บ่ต้องกลับเลย เห็นบ่ค่ะพี่น้อง
ล่างใช่ไหมครับเบิร์ดครับ
บ่เห็น
เอา
ฮ่าฮ่าเนาะครับเนาะ
ก็
ฮ่าฮ่า
รัฐบาลนะเดี๋ยวเขียนวันที่กัน ห้าห้าค่ะ
ค่ะ
ล่างอย่างเดียวใช่ไหมครับผม
เขียนเขียนซ้ำอีกรอบรอบหนึ่งก็ได้บ่ค่อยชัด
ก็ บนล่างน้ำเด้อ
อืม
อืมครับผม
บ่ได้ถามลืมบอกเพิ่นว่าอันให้ล่างสงสัยสิล่างละ แต่ว่ากับบนไว้น้ำแน่บ่หันไปเน้นเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้บอกหูแต่ว่าเพิ่นมาสองคน
ขอย้ำย้ำอีกหน่อยได้ไหมปากกา
มาอุ้มเอาผู้ละหัว
อ
อื
อื
ม
มค่ะ
ืมโอ้
เนาพี่น้องเบิกทรัพย์อักไว้ได้หลายแล้วบ่ยอมบอกเนาะค่ะ
อักไว้ได้หลายแล้วบ่บอก
ตัวอักเลยนะฮะเนี่ย
จุดธูปก็ได้ตัวเดียวกัน
ตัวอักเลยอืม
แต่ว่า
พร้อม
ตอง
ก็ปล่อยไปอยู่เนาะ
ปล่อยไปแล้วแต่ว่าไปฟันสี่ห้ามีอีกตัวหนึ่งที่เบิกทรัพย์ซื้อเยอะแต่ไม่บอกใคร
ค่ะ คือตัวนี้แม่นบ่ค่ะ
ตัวนี้นะคะ
อืม
บาดนี้ปูเพิ่นมาให้อีก
ตัวเดียวกันเลย
ห้าห้าตัวที่สามปูลบออกไม่มี ไม่มีตัวเลขค่ะ
อืม เลขทูปกับหาหาพี่น้อง
นี่นะครับผมรัฐบาลไทยนะครับผมห้าห้า
บ่เห็นเลย
โอ้เมื่อกี้ผมเกือบวิ่งเนาะ
โอ้ย
โอ้ย
มาแห้งหายเนาะเออ
เจ๊ดำ
รัฐบาลไทยนะครับผมถ้าใครชอบก็
เจ๊ดำกรีดลั่นป่า
ตั้งแต่อันบ่คันได้ขึ้นทูบเนาะสิว่าฟัง
แคปหน้าจอไว้นะครับผม
เออ
รับตาลูก
ส่วนลาวของ เอฟ ซี จุดได้เจ็ดหนึ่งแปดนะครับผมลาววันนี้นะครับ
ครับผม
ห้าห้านะครับ เอฟ ซี
นะ
ค่ะห้าห้า
ครับห้าห้าเนาะ
ลุยดิตรงนี้
บางท่านอาจจะไม่เห็นนะฮะ
รัฐบาล
ตรงนี้ก็ลุยดิ
ค่ะห้าห้ารัฐบาลค่ะ
ส่วนลาววันนี้ที่ เอฟ ซี จุดก็คือเจ็ดหนึ่งแปดนะครับ
เมื่อนี้ปู่เพิ่นย้ำให้ค่ะเพิ่นได้ยาสูบ
มันมืดเนาะ
อืม
อืม
อืมเพิ่นได้ยาสูบ
เลขถูกกับตัวเดียวกันเลยเนาะ
แม่น
เลขถูกตัวเดียวกัน
แต่ว่าได้ผัวก็บ่ได้บอกเด้นี่ตัวนี้ฟาดไปหลายคือกันนี่
อืม
บ่กลับบ่ได้กลับพร้อม
ฟาดแบบบ่บอกไผบ่ได้กลับ
ไม่มีใครรู้นะครับผมเพิ่งรู้วันนี้นะครับผม
นึกอยากซื้อซื้อมื้อน่ะนะ ไล่ไปซื้อซื้อมื้อน่ะนึกอยากซื้อซื้อนี่
อืม โอ
โอ้้
อืม
ปูเพิ่นมาออกปากเฮาแล้วเนาะปูเพิ่นมา
แม่นค่ะ
ให้เฮาแล้ว
พรุ่งนี้ก็สงสัยเจนุชได้เข้าหนองหานอีกนะครับผม
เอาเขาไปจับอีกมื้ออื่นน่ะ
อืมเอา เขตนุช
เจนุชต้องเข้าไปฟาดห้าห้านี้อีกนะครับผม
ตอนเช้าไปตาเช้ามื้ออื่นตอนเช้าไปตาเช้า
ห้าห้า
เราควรนี่
เจนุชได้ไปอีกแท้ๆละน้องฮานนี่
จับเลยเลข
ยกให้ปูให้ภูมิเจ้าที่
ห้าห้าไม่ต้องกลับ
สถานที่แห่งนี้แล้วก็ปูแปดศอก
จับตัวเดียวแม่น
งวดที่แล้ว
จริงแล้วอยู่แล้วจริงแล้วก็ให้เลขมันออกเด้
งวดที่แล้วมานั่นไหวมาเซ็นเพิ่นจังซี่ล่ะแก้บนเพิ่นลาวแตกสี่โต
อหาหาเด้ อ
อืม
วันนี้รัฐบาลไทย
ๆอืม
เล่าแตกสี่ตัวติ
แม่นแม่นค่ะ
โอ้ยงามคักเด้อบัด
เป็นชื่อผู้ชื่อคนที่ลงจากแม่ธรณี
อันนี้รัฐบาลเด้อค่ะเด้อรัฐบาลห้าห้า
ห้าห้าสามารถไปได้นะครับลาววันนี้
ครับ วันที่สิบหกครับงวดวันที่สิบหก
ห้าห้าก็ลองไปดูเนาะ
ว่าลูกว่าหลานเป็นแม่
ลองไปดูครับ
เออห้าห้าเราไปไปไปรูดลาวก่อนไปรูดลาวก่อนก็ได้
มาไกลๆกันมันจังอบอุ่น
อืม
มา
มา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 
เออมันรู้รู้สึกว่าทางหลังเฮามันเป็นอีหยังบุ
มัน มันมันรู้สึกยังไงเจ๊
ฮะ
อืม
เมื่อกี้นี่
มัน
ก็รู้สึกว่าว่า
มัน มันขนลุก
เดี๋ยวสันหลังวาบเลยเนาะ
เอาแล้วเจ้า ร้องทำไมครับเมื่อกี้
ฉันตกใจแหมมาแบบบ่มีสุมีเสียงมันก็ตกใจอยู่เด้
เออ
อย่ามาอีกจักเทื่อเด้อแบบนี้
มาต่ำเราได้
บอก
โอ้แต่
เออ
ตั้งแต่
ช็อกเลยดิ
เพิ่นบอกแต่บ่ทันได้ลงมาแล้ว
อ่า
ใจเพิ่นอยากให้อันนั่งเงียบๆเพิ่นสิอั่นเขามาเว้านำ
อ
อืม
ให้ปิดืไฟหมดอันแบบว่าให้นั่งผู้เดียวอะนะ
ม อ๋อแบบปิดไฟเงียบๆ
อืม
อันเบิกทราบย่านได้เว้านำเพิ่นนะ
อืม โอ้
ยันเพิ่นมานั่งเว้าเป็นโตนะ
โอ้
ก็เลยบ่กล้าอยู่ผู้เดียว
โอ้ยแลนเท่านั้นแล้ว
เพิ่นมา
เพิ่นอยากว่าเพิ่นสิเอาไก่มาเสริมเด้งวดหน้าขาดแต่ไก่เด้
ไก่ปากทองเดี๋ยวต้องห้าห้านะครับผมปู
อืม หาหาเด้ปู
อืม
โอ้ยปูคือหูใจแล้วบ่บอกไผปูก็ยังหูคือเก่าเนาะ หาหาเบิกทรัพย์คืนเอาบักหลายมื้อนั้นเพิ่นจับมือซื้อจั่งใดบุ บ่มักเด้แต่ไปฟาดเอาบักหลายมื้อนั้นก็งงเจ้าของอยู่
อืม โอ้หาหานี่ละติ
เออว่าซั่นว่าสิขึ้นก็เลยบ่ขึ้น
อืม
หาปูให้โชคเอา
ให้ได้โชคนำเด้อปู่เด้อ
ปูว่าเลขมันดังปูสีร้อยออกตัวนี้บ่ บาดนี้ปูอันอิ่มน้ำสำล้านแล้วอิ่มไปปู สาธุเด้อปูเอ้ยปูญาตาทวดปูญาญา ตายายปูแปดสวว่าสิเป็นภูมิไหผีหรือว่าภูมิอยู่นี่ลูกหลานนับถือสัตว์ตาเมื่อนี้เลี้ยงหัวหมูเด้อมาเอาแล้วก็ให้เมีย กลับเวียงกลับว่างกลับ พุ่นละเวียงบังบดเจ้าพุ่นละปู แต่ว่า ให้โดนบันดาลเด้ ให้เลขลูกแตกเด้หาหานี่ปู งวดหน้าก็สิมีผู้เสริมไก่อยู่เด้นี่
ไก่อะไรนะฮะ
ไก่ปากทองนะครับผม
ไก่ปากทอง
ฟังเอาเด้อเพิ่น
ไม่ใช่
ไก่
เว้าได้
ไก่
ปาก
ลูกบ่ได้
ปากแดง
ทอง
เว้า
นะครับไก่ปากทอง
เอา
ไก่ปากทองนะครับผม
ไก่ ทองค่ะ
ครับครับ ไก่ดี
ไก่ดีนะครับปู
ไก่ดีไก่ดีไก่ปากทองครับ
ปากทองนะครับผม
อืม เอาเนี่ยซะปูบาดนี้อันใดก็ให้เบิดแล้ว
เอา
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
ลาปูเด้อบาดนี้เด้อ ครับ
ให้แล้วก็สิลาลงเด้อปูลูกหลานเอาไป ให้ผู้ใดกินก็ให้เป็นมงคลเด้อหัวหมูสองหัวนี่ให้เกิดโชคเกิดลาภบาดนี้ปูอิ่มแล้ว ใต้เมืองบางบดเอาเมื่อบดแล้วก็สิเอามาเมืองมนุษย์ได้บาดนี้หัวหมูสองหัวนี่เนื้อหลายหลายได้ปูกินสองบ้านสองเมืองก็บ่หมด กินอยู่สองภพสองชาติก็บ่หมด ขออุทิศให้ปู จง ได้แต่ความสุขความเจริญเด้อปูเด้อผู้สร้างบุญสร้างกุศลกับมวลมนุษย์ทั้งหลาย ผู้เพิ่นดีก็ดีอยู่ดอกผู้เพิ่นดีมันก็หยาดน้ำไปหาอยู่เพิ่นก็เฮ็ดน้ำลูกน้ำหลานดีอยู่แต่ว่าลูกก็สิเป็นหลักมาเฮ็ดให้ปู่กินนี่แหละคือเก่านี่แหละ